สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Insight เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
ดีลใหญ่สะเทือนยุโรป เชลซีคว้าจอเรล ฮาโต้จากอาแจ็กซ์ค่าตัวมหาศาลกว่า 40 ล้านยูโร ขณะเดียวกันซันเดอร์แลนด์เร่งคว้าตัวมาร์ก กีอูจากสิงห์บลู งานนี้อนาคตของเชลซีจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ไปติดตามพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Blue Insight ช่อง YouTube เกี่ยวกับการอัปเดตข่าวของสโมสรเชลซีทุกวันที่นี่ เวลาเย็นๆแบบนี้ในทุกวันสำหรับคลิปนี้เรามีข่าวดีในการเสริมทัพนักเตะใหม่ของทีม รวมทั้งกระแสข่าวที่อัดแน่นตามเดิม ก่อนอื่นกำลังใจทีมงานน้องๆสำคัญครับ ช่วยกันกดไลค์แชร์ กดติดตามหรือสมัครสมาชิก สนับสนุนค่าขนมน้องๆทีมงานด้วยนะครับ โดยสมัครได้ที่ปุ่ม Join ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มข่าวแรกกันครับ เชลซีปิดดีลคว้าจอเรล ฮาโต้จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวกว่า 40 ล้านยูโร งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ของทีมจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เลยทีเดียว จอเรล ฮาโต้วัยเพียงแค่ 19 ปี ถือเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป ด้วยความสามารถในการเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กทำให้เขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่ทุกสโมสรต้องการตัว ฮาโต้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับอาแจ็กซ์ตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี และลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ไปแล้วถึง 111 นัด ทำได้ 4 ประตูและ 9 แอสซิสต์สถิติที่ไม่ธรรมดาสำหรับกองหลังอายุน้อยขนาดนี้ นอกจากนี้ฮาโต้ยังก้าวขึ้นสู่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง 17 ปีในปี 2023 และลงเล่นให้ทัพกังหันสีส้มไปแล้ว 6 นัด แถมยังรับบทกัปตันทีมชาติชุด U21 ในศึกยูโรเมื่อต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับอังกฤษในรอบรองชนะเลิศ แต่ฟอร์มของเขาก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตามอง ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลชื่อดัง ผ่านโพสต์บน X ระบุว่าเชลซีสามารถตกลงเงื่อนไขกับอาแจ็กซ์ได้สำเร็จในราคากว่า 40 ล้านยูโร โดยตัวนักเตะเองก็แสดงความชัดเจนว่าเชลซีคือจุดหมายปลายทางเพียงแห่งเดียวที่เขาต้องการในซัมเมอร์นี้ หลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเมื่อต้นสัปดาห์ ฮาโต้เตรียมเซ็นสัญญายาวนานกับทีมสิงห์บลูส์ และขณะนี้กำหนดการตรวจร่างกายและการเดินทางก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้าย การคว้าตัวฮาโต้ครั้งนี้ทำให้เขาเป็นนักเตะใหม่รายที่ 8 ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากแข้งดังอย่างเจมี่ กิเทนส์ โจอัล เปโด และลีอาร์ม ดีแลบที่ย้ายมาร่วมทีมก่อนหน้านี้ การมาถึงของดาวรุ่งชาวดัชรายนี้ยังทำให้ยอดการใช้จ่ายของเชลซีพุ่งทะลุ 250 ล้านปอนด์ เรียกได้ว่าเอนโซ มาเรสกากุนซือใหม่กำลังสร้างทีมในฝันเพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรปอย่างเต็มตัว จอเรล ฮาโต้ไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา ความสามารถในการอ่านเกม การจ่ายบอลที่แม่นยำและความแข็งแกร่งในการดวลตัวต่อตัวทำให้เขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในแผนการเล่นของมาเรสกา นอกจากนี้ความอเนกประสงค์ของเขายังช่วยให้เชลซีมีตัวเลือกในแนวรับที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในระบบ 3 หรือ 4 กองหลัง ฮาโต้พร้อมพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การมาถึงของฮาโต้ไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้แนวรับของเชลซี แต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคตของสโมสร ดาวรุ่งรายนี้มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก ด้วยวัยเพียง 19 ปี เขายังมีเวลาเติบโตและปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งแฟนบอลสิงห์บลูส์ก็ต่างตั้งตารอว่าเขาจะสร้าง Impact ได้มากแค่ไหนในฤดูกาลนี้ เอาละผมขอถามแฟนบอลเชลซีหน่อย จอเรล ฮาโต้จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเชลซีได้ทันที หรือต้องใช้เวลาปรับตัว การใช้จ่ายกว่า 250 ล้านปอนด์ของเชลซีในซัมเมอร์นี้ จะนำพาทีมไปถึงเป้าหมายคว้าแชมป์ได้หรือไม่ และฮาโต้จะกลายเป็นกองหลังระดับโลกในอนาคตเหมือนที่หลายคนคาดหวังหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับดีลนี้ มาใต้คลิปได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องอีกหนึ่งเส้นทางอนาคตการค้าแข้งของกองหน้าดาวรุ่งของทีม เมื่อมีรายงานว่าซันเดอร์แลนด์ลุยเจรจายืมตัวมาร์กกิลจากเชลซี ซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ไฟแรงแห่งพรีเมียร์ลีกล่าสุด กำลังสร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอลด้วยข่าวการเจรจาคว้าตัวมาร์กกิลกองหน้าดาวรุ่งชาวสเปนจากเชลซีมาร่วมทีมแบบยืมตัว ตามรายงานล่าสุดจากสื่อฟุตบอลลอนดอน The Black Cat ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษ มองว่ากิลคือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้า เพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัว มาร์คกิลวัย 19 ปี ย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ด้วยค่าตัวราว 5 ล้านปอนด์พร้อมสัญญายาว 5 ปี แม้ว่าจะลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเชลซีเพียง 16 นัดในทุกรายการ แต่กิลก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันน่าทึ่ง โดยเฉพาะในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เขาซัดไปถึง 6 ประตู ไฮไลท์ที่แฟนบอลเชลซียังคงพูดถึงคือแฮตทริกอันร้อนแรงที่กิลยิงใส่แชมร็อกโรเวอร์สที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งกลายเป็นช่วงเวลาสุดประทับใจในเส้นทางค้าแข้งของเขากับทีมสิงห์บลูส์ อย่างไรก็ตาม ด้วยบทบาทที่ส่วนใหญ่เป็นเพียงตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ของเชลซีทำให้สโมสรจากลอนดอนตะวันตกมองว่าการปล่อยกิลไปเก็บประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ของสโมสรอื่นแบบยืมตัว จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของเขาให้เต็มที่ และซันเดอร์แลนด์อาจเป็นจุดหมายที่เหมาะสมสำหรับดาวยิงรายนี้
ไม่ใช่แค่ซันเดอร์แลนด์ที่จับตามองกิว อิปสวิชทาวน์อีกหนึ่งทีมที่เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ก็แสดงความสนใจในตัวกองหน้าชาวสเปนเช่นกัน อย่างไรก็ตาม รายงานระบุว่า The Black Cats กำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจากับเชลซี และดูเหมือนจะมีโอกาสคว้าตัวกิลไปครองมากกว่าในตอนนี้ ซันเดอร์แลนด์กำลังมองหานักเตะที่มีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณการทำประตู เพื่อช่วยทีมยืนหยัดในลีกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และกิลที่มีสไตล์การเล่นดุดัน และจมูกไวต่อการทำประตู อาจเป็นคำตอบที่พวกเขาตามหา การย้ายไปซันเดอร์แลนด์แบบยืมตัว อาจเป็นโอกาสทองสำหรับกิลในการพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีก การได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในทีมที่กำลังสร้างตัว และเต็มไปด้วยความกระหาย จะช่วยให้ดาวรุ่งรายนี้พัฒนาทั้งด้านเทคนิคและจิตใจ ซึ่งเชลซีเองก็เชื่อมั่นว่า นี่คือเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตของเขาในระยะยาว แฟนบอลซันเดอร์แลนด์คงกำลังจินตนาการถึงภาพที่กิลพังประตูคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก ขณะที่แฟนเชลซีก็หวังว่าการยืมตัวครั้งนี้จะช่วยขัดเกลาให้กิลกลายเป็นเพชรเม็ดงามในอนาคต เพื่อนๆแฟนบอลทุกท่านคิดเห็นอย่างไร มาร์กกิลจะระเบิดฟอร์มในพรีเมียร์ลีกกับซันเดอร์แลนด์ได้หรือไม่ ซันเดอร์แลนด์หรืออิปสวิชทีมไหนเหมาะกับสไตล์ของกิลมากกว่ากัน เชลซีควรปล่อยกิลแบบยืมตัว หรือเก็บไว้พัฒนาต่อในทีมชุดใหญ่ ร่วมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้นะครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวร้อนๆในอนาคตของนิโคลัส แจ็กสันที่ยังคงมีข่าวการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดข่าวลือสุดร้อนระอุระหว่างสองยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่มีประเด็นเรื่องการสลับตัวนักเตะระหว่างอเลฮันโดร กานาโชและนิโคลัส แจ็กสัน แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าแมนยูจะออกมาปฏิเสธข้อตกลงนี้แล้ว มาดูกันว่าเรื่องราวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ในช่วงซัมเมอร์นี้วงการฟุตบอลเต็มไปด้วยข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีม โดยเฉพาะข้อเสนอที่อาจเกิดขึ้นระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีที่มีการพูดถึงดีลสลับตัวระหว่างนิโคลัส แจ็กสันกองหน้าของเชลซีและอเลฮันโดร กานาโชปีกดาวรุ่งของแมนยูซึ่งทั้งสองทีมต่างก็มีจุดที่ต้องการเสริมทัพในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แจ็คสันวัย 24 ปีที่ย้ายจากวิยาเรอัลมาด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีก่อน ทำผลงานได้น่าประทับใจด้วยการยิงไป 30 ประตูจาก 81 นัด ในสีเสื้อเชลซี ทำให้เขาเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แมนยูจับตามอง เพื่อมาแก้ปัญหาในแดนหน้า หลังจากที่ทีมปีศาจแดงขาดกองหน้าตัวเป้าที่ไว้ใจได้ในฤดูกาลที่ผ่านมา ในขณะที่เชลซีก็เล็งคว้าตัวกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินา ที่เคยเป็นดาวเด่นในทีมเยาวชนของแมนยู และเริ่มฉายแววในทีมชุดใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับกุนซือรูเบน อาโมริม จะไม่ราบรื่นนัก โดยเฉพาะหลังจากที่มีรายงานว่าทั้งคู่มีปัญหากันในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วทำให้กานาโชไม่ได้ร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกากับทีม ล่าสุดสื่อดังอย่างเดอะเทเลกราฟรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาปฏิเสธความเป็นไปได้ของดีลสลับตัวนี้อย่างชัดเจน โดยแหล่งข่าวภายในสโมสรระบุว่า ข้อเสนอที่เชลซีตั้งราคาไว้สำหรับแจ็คสันที่ 80 ล้านปอนด์นั้น สูงเกินไปสำหรับแมนยู ซึ่งมองว่าราคานี้ไม่สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับผลงานและประสบการณ์ของกองหน้าชาวเซเนกัล ในทางกลับกันกานาโชเองก็ดูเหมือนจะมีความคิดที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์ทราฟอร์ด โดยเจ้าตัวอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกและมองหาทีมที่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งนั่นทำให้เชลซีกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเขา แต่ถึงอย่างนั้นอาโมริมก็ยังไม่ปิดโอกาสที่กานาโชจะกลับมามีบทบาทในทีมแมนยูได้ โดยระบุว่าถ้านักเตะพร้อม พวกเขาจะได้เข้าร่วมทีม เพราะพวกเขาคือผู้เล่นของเรา เมื่อดีลสลับตัวกับเชลซีไม่ลงตัว แมนยูก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งวัย 22 ปีของอาร์เบไลป์ซิกที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการฟุตบอลยุโรป เซสโกเคยตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป รวมทั้งเชลซีด้วย และการที่แมนยูหันมาให้ความสนใจในตัวเขา อาจเป็นสัญญาณว่าทีมพร้อมทุ่มงบเพื่อคว้าตัวกองหน้าที่จะเป็นอนาคตของสโมสร แต่คำถามคือพวกเขาจะยอมจ่ายค่าตัวที่ไลป์ซิกตั้งไว้หรือไม่ เพราะนักเตะรายนี้ก็มีมูลค่าไม่น้อยเช่นกัน ตอนนี้สถานการณ์ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน กานาโชจะสามารถเคลียร์ใจกับอโมริมและกลับมามีบทบาทในทีมแมนยูได้หรือไม่ หรือเขาจะเลือกย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับทีมอย่างเชลซี ในขณะที่แจ็คสันที่ถูกตั้งราคาไว้สูงลิ่ว จะยังคงเป็นที่ต้องการของแมนยูหรือทีมอื่นจะเข้ามาคว้าตัวไปก่อน และเพื่อนๆคิดว่าแมนยูควรยอมจ่าย 80 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนิโคลัสแจ็คสัน หรือหันไปทุ่มเงินให้เบนจามินเซสโกดีกว่ากัน อเลฮันโดร กานาโชเหมาะสมกับการย้ายไปเชลซี หรือควรอยู่พิสูจน์ตัวเองกับแมนยูต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบไม่พลาดทุกประเด็น วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ